สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบ เจ๊ตาก็จะวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง วันที่ 25 โอ้ย ของเจ๊ตาหลุด หลุดคักหลุดแน่เนาะค่ะพี่น้อง กราบงามๆ หลายๆ เทื่อ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะ ที่เลขหลุดไป แนวทางของเจ๊ตาบ่เข้าเลยจักตูเนาะพี่น้อง บ่เข้าเลย สูตรนี้หลุดไป หลุดแท้หลุดว่าเนาะ ขออภัยหลายๆ ค่ะ หลุดวันที่ 25 วันที่ 27 เจ๊ตาก็ไปใหม่คือเก่าค่ะ แนวทางใหม่มาแล้ว ไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุด ถ้าหลุดไปก็ขอโทษขออภัย คือเห็นนั่นแหละเนาะพี่น้อง ผู้เฮ็ดแนวทางหั้นอยากให้เข้าคักเนาะ แม่นบ่ ก็กราบขอบบุญขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนที่เข้าใจเนาะค่ะ เข้าใจคำว่าแนวทางเนาะ มีเข้ามีหลุด กราบขอบคุณหลายๆ ที่เข้าใจ เป็นเพียงแนวทางค่ะ มาเบิ่งโตใหม่ของเจ๊ตา อันเลขบ่เข้ากะ อันขอโทษขออภัยอยู่จั่งซี้ล่ะเจ๊ตา เอาไปต่อเจ๊ตา เจ้าอย่าเว้าหลายว่าติ เลขเจ้าหังบ่เข้าว่าติ <laughs> บ่เข้าก็หัวเลยเด้อพี่น้อง หงายเงิบคือกัน เข้าใจตรงกันเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด เอฟซีเพิ่นก็เมื่อยอยู่ เลขบ่เข้า เอาให้กำลังใจกันคือเก่าล่ะค่ะ ให้กำลังใจคือเก่า ทักทายแบบอันหัวขวัญเจ้าของแบบเลขบ่เข้าเนาะพี่น้อง ให้กำลังใจเอฟซีคือเก่าค่ะ อ้าว ต่อไปวันที่ 27 ค่ะ วิ่งรูดของเจ๊ตา ให้ 1 กับ 3 ค่ะ สองตัวสี่หาง 13 14 36 37 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 11 กับ 33 สามตัวสามหาง 137 314 331 ค่ะ เน้นจะมี 13 กับ 37 ค่ะ วิ่งรูดของเจ๊ตา ก็จะมี 3 ตัวเดียวเนาะค่ะ ในคลิปนี้มี 3 ตัวเดียว ในแนวทางนี้เนาะ วันที่ 27 2 ทุ่มครึ่งค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ใครจะไปต่อกับเจ๊ตาก็ไปเนาะพี่น้อง เลขหลุดคักหลุดแน่ ตัวเดียวบ่เข้า หัวขวัญเจ้าของละเจ๊ตาก็ได้เงิบเนาะค่ะ เอาแนวทางใหม่มาแหละ แคปหน้าจอเนาะค่ะ แคปหน้าจอแล้วเราไปต่อกับเลขล็อกหนองบัวค่ะ เลขล็อกหนองบัวก็หลุดไปเนาะค่ะ หลุดไปคือกันค่ะ เลขล็อกหนองบัว หลุดไป เลขล็อกหนองบัวเพิ่นหลุดสองสามงวดต่อกันเนาะพี่น้อง ก็ให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกหนองบัวที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางค่ะ หลุดไปก็กราบขออภัยหลายๆแทนเลขล็อกหนองบัวค่ะ เลขบ่เข้าค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะ วันที่ 27 ค่ะ 27 ลาวพัฒนาวิ่งรูด 1 กับ 4 ค่ะ สองตัวหกหางค่ะ สองตัวหกหาง 17 18 19 41 42 43 เบิ้ลก็จะมี 11 กับ 44 สามตัวสามหางค่ะ 418 419 441 เพิ่นเน้นมาสามหางค่ะ 41 19 19 18 เนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นเทิงสองตัวเนาะ เทิง 1 กับ 4 เนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเลขล็อกหนองบัวค่ะ อย่ามองข้าม พิจารณาเอาเนาะพี่น้อง เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ หลายโตบ่มั่นใจติ คือให้หลายโตแท้ว่าซั่น อยู่ที่แนวทางเพิ่นเฮ็ดออกมาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดออกมาสี่หาง หกหาง แปดหาง แล้วแต่สูตรของไผของมันเนาะ แม่นบ่ เอาที่ชอบค่ะ ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็บ่จัดเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ ก็บ่มีผู้ใดรู้ที่แน่นอนเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ สูตรของไผของมัน มีหลายมีน้อยเนาะค่ะ เลขบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัย เอาต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นของ ช.ชัยชาญค่ะ ช.ชัยชาญของเพิ่นเข้าไปอยู่ค่ะ 2 วิ่งบน วิ่งบน วิ่งรูดเนาะ เข้าทั้งสองทั้งล่างค่ะ ทั้งล่างทั้งบน 2 ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ของวันที่ 25 ของ ช.ชัยชาญ แต่ว่าสองตัวนี่บ่เข้าเนาะค่ะ สองตัวไม่มาเนาะ เข้าไปวิ่งรูด ถือว่ายังบ่ทันหลุดเนาะพี่น้อง ของ ช.ชัยชาญเนาะ 23 หลุดไป 25 ไม่หลุด 20 หลุดไปเนาะค่ะ ให้เบิ่งจักหน่อยพี่น้อง เอาต่อไปค่ะ ตัวใหม่ของเพิ่น ตัวใหม่ วันที่ 27 ค่ะ ช.ชัยชาญ เพิ่นให้วิ่งรูดมา ให้วิ่งรูด 1 กับ 9 เนาะค่ะ 1 กับ 9 เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับ ช.ชัยชาญ วิ่งรูดเพิ่นให้ 1 กับ 9 ค่ะ สองตัวสี่หาง 91 90 94 95 เบิ้ลก็จะมี 11 99 นะคะ 195 491 191 ค่ะ วันที่ 27 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เป็นวันศุกร์เนาะ เป็นวันศุกร์ที่ 27 ลาวพัฒนาค่ะ ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ฝากกดติดตามเนาะ ผู้ยังบ่ทันติดตาม ถ้าบังเอิญผ่านมาเห็นในช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ถ้าบังเอิญผ่านเข้ามาเห็น ฝากกดติดตาม ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่าน กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เอาต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นของ อ.เพชรค่ะ อ.เพชร เพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ วิ่งรูดเข้าไปตัวหนึ่งเนาะ 3 เข้าไป 3 ล่างเนาะค่ะ เลขออก 332 ของลาว 32 ล่างค่ะ ของเพิ่นก็ยังบ่ทันหลุดเนาะ วันที่ 25 ค่ะ 25 สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็วันที่ 23 เพิ่นก็เข้าไปเนาะ 62 26 เนาะค่ะ ของ อ.เพชร สามงวด สองงวดติดเนาะค่ะ สองตัว ของ อ.เพชร เข้าสองงวดติด สองตัว จับคู่ให้เข้าอยู่เนาะ แต่วันที่ 25 คู่บ่เข้าเนาะค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้คือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณ อ.เพชรค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่ของเพิ่นมาแล้ว วันศุกร์ที่ 27 เนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง ไผจะไป ไผจะเอาอันแนวทางของ อ.เพชรไปพิจารณาเนาะ ถ้าเข้าตาเนาะค่ะ แนวทางของเพิ่น เอฟซี จับตามอง ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่าน ของ อ.เพชรค่ะ ของ อ.เพชร วิ่งรูด 2 กับ 9 ค่ะ เด่นอยู่ที่ 9 รอง 2 เนาะ เด่น 9 รอง 2 สองตัวสี่หาง 29 28 97 96 เบิ้ลก็จะมี 22 กับ 99 ค่ะ สามตัวสามหาง 296 929 297 เด่น เน้นอยู่ที่ 29 กับ 97 ค่ะ สามตัวสองหางค่ะ 929 297 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.เพชร พิจารณาค่ะพี่น้อง ของ อ.เพชรก็ถือว่าเดินดีอยู่เด้เนาะ สองโตเพิ่นก็เข้าอยู่สองงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็มีของวันที่ 25 เนาะ เพิ่นเข้าไปวิ่งรูดตัวเดียวค่ะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์ คอมเมนต์กะติเพื่อก่อ เจ๊ตาก็อ่านอยู่ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มันสิติมาแบบใดก็น้อมรับค่ะ น้อมรับการติชมเนาะ มันเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ สำหรับคอมเมนต์ สำหรับกดไลค์กดแชร์ กำลังใจที่สำคัญของช่องเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี มีความสุข แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ